สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิงบ่อปลาหมอจ้ะ บ่อพ่อ
เดี๋ยวก่อนเด้อเอา
อัมพร
YouTube
จ้าอัมพร YouTube ชื่อช่อง YouTube เพิ่นพี่น้องเพิ่นกำลังลากปลาขึ้น มาถ่ายรอบก่อนนี่ยังบ่ทันถึงกำหนดเอาขึ้นนะจ้ะพี่น้องบ่ได้ทันได้เห็นตัวปลา
รอบก่อนนัดกับวันที่9กับบ่ได้ลงวันที่9
จ้า
ขอโทษที่พ่อค้ากะ นัดเลื่อนมา
จ้า
มื้อนี้เป็นมื้อนัดหมาย
จ้า น้ำเหลือประมาณเท่าใดเอานี่
เหลืออยู่ตันกลัวอยู่
น้ำแหม
ฮะ
น้ำถึงเม็ดบ่
โอ้น้ำเหลืออยู่มันเม็ดนะบ่เกินเม็ดมอง80 เส้นกับมองเม็ด
จ้า
มองสุดๆผลเป็นเม็ดนะ
ได้สูบออกก่อนบ่เอา
ฮะ
ได้สูบออกก่อนบ่จ้ะ
ก็รดน้ำอยู่ ก็มีการรดน้ำนะครับก่อนจับ
จ้ะ นี่คือรอบแรกของบ่อนี่บ่เอาที่ลากขึ้น
แมนครับ
จ้ะ พิกัดบ้านสีทองเด้อพี่น้องตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube นำพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามเพิ่นนำอัมพร YouTube จ้ะ
ทุกขั้นตอนในการเลี้ยงนะครับ
จ้ะ
ใจเย็นไปเรื่อย
มื้อนี้มีออเดอร์จักตันเอาจักกิโล
มื้อนี้ออเดอร์เขาอยู่ประมาณ500โล400 500นะครับ
ประมาณครึ่งตันเนาะ
ครับผม
จ้ะ เวลาเอาขึ้นก็เอาขึ้นสองผัวเมียก็ได้บ่เอา
แม่นคอยไปสิละสองผัวเมีย
จ้ะบ่ได้จ้างคนงานเนาะ
กะ นั่นแหละครับลูกค้าเพิ่นก็ดึงซอยนะครับ
ลูกค้าดึงซอย
ลูกค้าก็มีส่วนร่วมอยู่
พี่สมยศสวัสดีค่ะ จ้ะ พี่สมยศของเพิ่นขายเบิดแล้วบ่อ้าย
แล้วจ้ะหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ได้ประมาณ2 ตัน 6จ้ะ
2 ตัน 6
2 ตัน 6
อัน
ถ้าผู้เคยติดตาม
เป็นกำไรเฮาได้หลายปานใดพี่บ่อที่สองที่ไปถ่าย
สมยศ
600 โล
จ้ะ 600โล
ครับ600 โลเป็นกำไร600 โลเพราะว่า 2 ตันนั่นเป็นต้นทุน
จ้ะ
ลูกปลากับค่าอาหาร
จ้ะ
600 โลก็ประมาณ 60,000เนาะ
จ้ะ
ถ้าเราขายเองถ้าส่งก็อยู่ประมาณโลละ70 บาทถึง75 บาทราคาส่ง
จ้ะ มื้อนี้คือพี่มา รับปลา
มารับปลาไปให้ลูกค้าที่เขา มาเอากับเราประจำ
จ้ะ
ครับ
อ๋อ
พอดีที่บ่อหมดก็ต้องเนี่ยช่วยกันไปครับ เพราะว่าของ
ลูกอำพร
ยังไงอ่ะ เราก็ต้องช่วยกันในกลุ่มของปลาหมอที่เราเลี้ยงอยู่กลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยครับช่วยกันระบายสินค้าออก
จ้ะ
ครับ
นี่คือ เอามาจากแหล่งเดียวกันมาเลี้ยง
ครับครับ
พร้อมกันแม่นบ่อ้าย
ใช่ใช่ครับ อย่างเงี้ยเกษตรกรจะอยู่รอด
จ้ะซอยกันเนาะ
ครับครับช่วยกัน พอดีผมก็ ด้านตลาดได้นิดนึงก็เราก็ได้ช่วย
ระบายของซอยกันเนาะ
ครับ
เอาเลี้ยงจักโตก็ทวนให้พี่น้องเขาฟังแน่จ้ะ
บ่อนี่ลง10,000 โตครับ
10,000 ตัวเนาะ
10,000 โตครับ
ฮอดมื้อนี้อายุมันเท่าใดเอา
ครบวันที่ 11 มีนา4 เดือน
4 เดือน
ครับมื้อนี้กับวันที่ 14ห่วย5 เดือนเต็มแล้ว5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนเต็มเนาะ
แม่น5 เดือนเต็มแล้ว
ต้นทุนค่าอาหารเท่าไหร่เป็นไดเอา5 เดือนเต็มนี่รวมเลย เป็นเงิน
รวมต้นทุนทั้งหมดบ่อนี่
จ้ะ
ตกไปอยู่ประมาณ90,000
90,000ทั้งค่าพันธุ์ปลาเนาะ
แม่นค่าพันธุ์ปลาค่าหัวอาหาร
จ้ะ
ค่าเกลือ
จ้ะ
ส่วนเสริมต่างๆของปลา
ประมาณ90,000ปลาขนาดไซส์จักโตโลแล้วเอาแล้วขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่3 โตถึง4 โตโล
3 โตถึงที่4 โตโล
แม่น
ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยเนาะ
แม่นอายุก็ได้คุณภาพปลาก็เพิ่มขึ้น
มีพี่น้องเฮาคอมเมนต์น้ำมันคือสีเขียวเอา
มีการปรับสภาพน้ำ
บ่
อันดับแรกกะก่อนลงบ่อก็มีการตากบ่อให้แห้งหว่านปูนขาว
จ้ะ
ผ้ามาขึ้นมาแน่กะ ใส่เกลือเมฆนะครับ ทุกอาทิตย์
จ้ะ
บ่อขนาดนี้ใส่อาทิตย์ละสอบก็ได้
อาทิตย์ละหนึ่งกระสอบเนาะ
แม่นอาทิตย์ละหนึ่งกระสอบ
เพื่อหยังเอา
เพื่อให้น้ำเขียวสองให้ปลาแข็งแรงความอดทน
จ้ะ
เกล็ดปลาก็แข็ง
โอ้บ่ให้ปลาเป็นโรคแม่นบ่เอา
แม่นบ่ให้ปลาเป็นโรคทนต่อโรคแน่
ทนต่อโรค
ซอยได้อยู่
เกลือเฮาธรรมดานี่เนาะ
ฮะ
เกลือบักเมกบ่เพิ่นเอิ้น
แม่นเกลือแม่นเฮานี่ล่ะ
จ้ะมันมีปัญหานอกน้ำบ่เอา
ภัตตาคารหน้าแล้งในตอนนี้
จ้ะ
มันเป็นรุ่นสองลงหน้าแล้งรุ่นสองเดือนพฤศจิกาบ่มีการนอกน้ำไหมล่ะ
จ้ะ
ปลาบ่ตาย สมบูรณ์ดีอยู่ตั้งแต่หมูลงบ่อพุ่นละ
โอ้ต้นทุนรวมทั้งเบิดพี่น้องทั้งค่าปลานี่90,000กะบ่ทันฮู้ว่ามันสิได้ปลาหลายปานใดเนาะเอาเนาะ
ถ้าไล่เฉลี่ยปลา10,000โต
จ้ะ
เอา4โตไปหาร มันก็จะออกมาอยู่ กะเฉลี่ยไว้ซื่อ
เออค่าประมาณซื่อๆประมาณ2
ประมาณไว้ประมาณตัน
ตัน
แม่นกะเอาซีไปหาร
จ้า
10,000
อืม
ประมาณนั่นล่ะ แต่ว่าก็คือว่าเนาะตายในน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำเฮาบ่เห็นสุโตเนาะ
แต่ว่าเบิ่งอาการแล้วบ่เห็นมันตายบ่เห็นมันนอก
เป็นเนื้อปลาก็จะได้กำไรอยู่500 โล
โอ้บ่อนี่บ่โอ้พี่สมยศเราว่าประมาณกำไรอยู่ประมาณ500 โลถ้าได้ขายโลละ100ก็สิได้50,000เนาะมีส่งพ่อค้าหลายปานใดเอาราคาส่งเฮา
ราคาส่ง
มื้อนี้
ณตอนนี้มื้อนี้75 บาทปากบ่อ
75 บาทเนาะ
แม่น
ถ้าได้ขายเองได้เอาขายย่อยๆเด้จ้ะ
ย่อยก็ร้อย
100เนาะ
คือหน้าสมยศเพิ่นว่าล่ะ
จ้า
เขามาซื้อปากบ่อก็ร้อยนะครับพวกขาย่อย
อืม
ที่ขาย่อยซื้อไปกินในบ้านเฮานี่ละ
จ้าขอเบอร์โทรเนี่ยเอาเพื่อพี่น้องเฮาอยากออกมาอุดหนุนนี่
083
จ้า
372
จ้า
4737
จ้า
อำพร YouTube
พ่ออำพร
ติดตามทั้ง YouTube ก็ได้
จ้า
หรือจะเข้าไปติดตามทั้งเฟซก็ได้
จ้า
อำพรคำผง
อำพรคำผง
นะครับ ใจเย็น
จ้า
ค่อยๆปลามสนอยู่นี่เห็นในผักบุ้งแต่ว่าผักบุ้งกะเป็นตัวเสริมของปลาคือกันได้
อืม
มันกินมันกัด
มันกินอยู่แม่นบ่เอา
แต่ว่ามันก็เป็นทุกเลยบ่
หลายดอกวันนี้เอาตันเดียว
ตันเดียว
แต่ก็บ่แน่เด้อสวยๆมากอะมีออเดอร์สั่งเขาอีก
โอ้
มันก็เอาแน่นอนบ่ได้
จ้า
นี่ตามออเดอร์สั่งมา
อืม
เขาจะกลัวเหมือนกันเนี่ยว่าเขาประกาศเคอร์ฟิวเนาะวันไหนวะได้ประกาศอะไรนะ เขาไม่ให้ไปไหนอะ เขาเรียกประกาศอะไร เออล็อกดาวน์บ่
ล็อกดาวน์
โอ้เขาล็อกดาวน์
แต่ว่าส่วนนี้มันติดโควิดเนาะ
จ้า
ตลาดก็ซบเซาเนี่ย
อืมอืม
ปกติแล้วมันเขาบ่ต่ำกว่ามื้อละ400-500 โลเด้
ใช่
โอ้
เนาะเอาเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันติดโควิด
อาทิตย์หนึ่ง10 วันก็น่า
ลูกค้า
เปิดบ่อเป็นเดือนนะหมดโอ้
ลูกค้าก็
ก่อนเฮาก็เจอปัญหาแนวนี้แหล้วเนาะ
แม่นครับ ลูกค้าก็โทรมาแจ้งเลยเนาะ
ไปไม่
อืมจ้า
นี่ดิครบแล้ว ลูกค้าก็โทรมาแจ้งว่าตอนนี้ติดโควิดเด้อตลาดปิด
เออ
เป็นหมองเป็นหมองไป
อืมถ้าเอาขึ้นรอบเดียว2 ตันกว่านี่ก็สิเห็นเงินก่อนเนาะพี่สมยศเนาะจ้า
แต่เราก็ต้องสู้ไปทำไงได้
ต้องสู้เกษตรกรเฮาพี่น้อง
โควิดหยุดเราไม่ได้หรอก
<laughs> เพราะว่าคนก็ต้องกินนั่นล่ะของกิน น้ำสีเขียวคือเพิ่นปรับสภาพน้ำเด้อพี่น้อง
จะเรียกตนคือหยัง มานั่นแม่ต้องแปลน
อ๋อ อ๋อที่แกรำให้ดูวันนี้นะที่แกบอก
โคดำตัวตัว
เออ
เราเอา
ตั้งใจนำเข้ากัน ทำเป็นเล่นไปเข้ามาเข้าไปเอาไปอยู่นี่
คนจนเฮาก็เดือดร้อนแนวนี้ติแหละเนาะ
เดือดร้อนนะเดือดร้อนแล้วนะ นี่นะนี่ถ้าผมมีทุนพอนี่ผมยกบ่อเลยนะ
อ๋อ
บ่
จ้ะ
เอาไปก่อนก็ได้ยกบ่อนะ
อ่ะ
ค่อยผ่อนทีหลัง
เปิดกล้องให้แน่จ้ะ
ขายเลย
ฮะ
เปิดกล้องให้แน่
นี้มาแล้วเนี่ย ไปหาไกล
แป๊บหนึ่งเด้อ ยกบ่อขึ้นเทื่อเดียว2 ตันกว่า เห็นเงินก่อน ถ้าเศรษฐกิจดีๆคือเก่ามันก็สิง่ายกว่านี้อยู่เนาะพี่สมยศเนาะ
ตอนนี้เวลาไปขายบางทีลูกค้าก็ซื้อตัวนึงครึ่งโลตัวนึง
เอาถ่ายตามสะดวกรถเดี๋ยวเราตัดเอง
จ้ะ
แต่ตัวนึงเนี่ยไปป่นนะวันนึงกินไม่หมดนะผมให้คน ให้คนสี่คนเลยแบบ
จ้า
แล้วมันจะได้ช่วยแบบเริ่มเลยนะมันคือ
กินปนน้ำนะปนแห้ง
คนแห้งก็จะแห้งหมด
จ้ะ
ปนแห้งจะย่าง
ย่างก้อยลาบเนี่ย
จ้ะ
ทำอยู่บ่ตัว
จ้ะ
เอาเปิดวิดีโอหรือเปล่าเปิดให้อัพเปิดให้บ่
เออเปิดเลย
กำลังเปิดน้ำใส่
ให้เพิ่นถ่ายให้เอาเล่าลงสองแล้วนำนะพี่น้องบ่ได้อัปเดตลง
อ่ะเปิดกล้องแล้ว
จ้ะ ถ้าเบิ่งโตปลาพี่น้องรสชาติดีได้เนาะเอาเนาะ
แมน
อืม
หอม
จ้ะ
ปลาเนื้อแน่นดีอายุมันได้
จ้ะ
เดี๋ยวกัน ไข่เนี่ยปลาตอนนี้
ไข่ละบ่
แม่นแม่นไข่
โอ้ยนี่แหละมองมันสิแซ่บกว่าเก่าอีก5 เดือน
โอ้ยังวะมันปิ้งโตชิ้นใหญ่ๆ กินกับบ่หมดตัวหนึ่ง
จ้า
มันตัวละ3 ขีด นะครับแต่สี่โตกะ โล2 โลเปิ้น
<laughs> เหยียบปลาบ่อ่ะ
ฮอร์โมนทุเรียนค้างคาวอยู่
โอ้มันสีดเงียงมัน
บ่
ค้างคาวอยู่
โอ้ดีดี
จะขึ้นไหลลงมาเรื่อย
ลูกคนเนาะ นี่
อืม
พ่อก็ไม่อยากให้แม่กับลูกด้วยหรอกแต่ว่าบางทีมันทำไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ
โอ้ใหญ่คัก ค่อยมากกินนะพี่น้อง ปิ้งปลา
เอาเลย ทำสัญญายกบ่อเลย
เอา
มาหาให้เล่าว่าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลังไม่ได้ละ
ผมก็กะว่าจะเลยเลยนั่นนี่ก็เลยแต่งตัวรูปหล่อออกมาเลย
พี่สมยศรูปหล่อแห้งเด้อมื้อนี้
กาจะไปตลาดอย่างเดียวเลย
ต่างก็บ่อนู้นเลย
ต่างกับบ่อเจ้าของแห้งมื้อนี้มีมาเป็นพ่อค้า
เป็นไงครับพ่อค้า บ่อนี่เป็นยังไงครับ ใส่ปลา
สวยครับ
บ่
ใช้สวยตัวสวยครับ แล้วก็ ถือว่า
ผ่านป่ะครับ
ผ่านผ่านผ่านครับสามผ่านเลย
สามผ่านเนาะ
ครับสาม
สามผ่าน บอกเป็นรายการใดกันรายการหนึ่งเถอะวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะให้แม่ต้อยเบิ้งตัวปลานะครับ จับขึ้นมาเบิ้ง
ชุดที่แล้วก็จะเลี้ยง ผมก็จะเอาประมาณ5 เดือนเหมือนกัน
ครับผม
อืม
ผมกับอัมพร YouTube นะครับ ช่องอัมพร YouTube มื้อนี้อัปเดตปลาในบ่อของผมเองนะครับแล้วก็พอแม่ต้อย
อืม
เดี๋ยวมาให้เบิ้งใส่ปลานะครับ สึกเป็นใส่ขนาดใด นะครับ ขนาดนี้นะครับ ใส่นี่คาดว่าอยู่ที่3 ตัวโล นะครับ
ใหญ่คักเนาะ
นี่ครับ
นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือเลย
แมนครับ ไข่ผมนะครับ
ตัวใหญ่
อืมไข่
นี่ก็ตัวใหญ่
ครับ
เอามาใส่กล่องตัวนี้เนี่ย
ระวังเตะเงียงมันนะครับเด้อ ครับนี่ครับ
ปากเก็บแต่กินแซ่บครับ
เออ
ครับ
นะครับ
เวลานี่ต้องใส่ถุงมือเนาะเอาเนาะ
แน่นใส่ถุงมือประคองไป ผมเบิ่งน้ำหนัก
เอามาอีกเอามาอีกหน่อย
เอาขันใด
เอา
เอา3
27
27บ่เฮ็ด4ขันบ่เฮ็ด3ขันเดี๋ยวบ่
4ขัน
เอาสิ
3ขันก็ได้
3ขันนะ3ขันเท่าไหร่เข่ง2กิโล
ขัน90 30
30 30
32 32
เอา32เอา32ก่อน
สี่ขันขันสุดท้าย10โล
เออ32ได้ยี่ดอกจะมันยกหลายเทื่อ
มันก็4ขันที่เก่านั่นแหละ
หืมตี
ขันสุดท้ายมัน10โล
โอ้
4ขันที่เก่า
นะเอาตามเอา32นะ ถึงยัง
ยัง
จำไหนก็เอาเลย แม่ค้าก็บวกได้อยู่
เฮ้ยอีกแป๊บเดียว ได้ขึ้นมาแล้วแต่เราออก
บวกเรียกเลขเลยไม่กลัวเลยผม
บ่เก่งคณิตเลยบ่
กลัวแต่จะไม่มีเลขจะบวก
เนาะ
โอ้
คิดเลขนี่มากแห้ง บวกคูณหารรายได้
ถ้าค้าขายมีกำไรยิ่งบวกแม่น <laughs> ถ้าขาดทุนนี่ไม่อยากจะบวกแล้ว
32
32
เป๊ะยัง
ไม่เป๊ะเกินมาหน่อยนึง
เกินหน่อยนึง
เอาเลย
เอาโลดเอาโลดแถมไปโลดแถมเมือกแน่ล้างเมือกออกก็
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
32ครึ่งไป30
อย่าทำเอ๊ะดูก่อน
ใส่เกลือได้ยัง โอ้ยหน่อยปวดเนาะ
น้อย
เดี๋ยวเตรียมใหม่
ถ้าผู้ใดอยากกินปลากะมาเด้อพี่น้องเด้อปลาเข็งไข่เลยเนาะอาเนาะ
เมือกน้ำหนักมันก็หายนิด
เออแล้วก็ปลากะ ทน
พี่น้องโทรมาหาเพิ่นก่อนก็ได้เดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปจ้ะ ฟาร์มพี่สมยศบ้านคำกลางขายเบิดแล้วพี่น้อง
มังกรฟาร์มจ้ะ
จ้ามังกรฟาร์มบ้านคำกลางขายเบิดแล้วตัวนี้ฟาร์มอยู่บ้านสีทอง
ตัวนี้กะอัมพร YouTube ฟาร์ม
จ้า
ลูกค้าติดใจรสชาติก็เลยต้องมารับบ่อเพื่อนบ้านไปขายแล้วก็ช่วยกันระบาย
โอ้
เงินจะได้หมุนเวียนในระบบ
ช่วยเกษตรกรอาชีพเดียวกัน
จ้า
คนมากคนมาก
จำว่าทีมงานเดียวกันเนาะ
ถึงหนานี่
ไอ้ยะ
ไอ้ยะไอ้ยะเอา
ได้เลยตัวนี้ โทรศัพท์ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เครื่องเก่ามันแตก
อืม
เบอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยทีนี้
จ้ะ
เป็นไปเริ่มเปลี่ยนทรงนะอายุเดิน
5 เดือนเต็มพี่น้องหอนมื้อนี้
อุ้ย
30
ว่าแม่นปลานิ่นผู้ใดนี่
เอาออกเอาออก
จ้ะ
ไล่เข่งออก
ลงตัวปะ
อ่ะ35 35หรือ33
33
35หรือ33 33ก็30เป็น6เป็น63ละ
อึ้ม
อ้าวไม่ได้ล้างนะจุ่มนะ
แล้วก็แป๊บเดียว สิเฮ็ดไหมอยู่
ผลทางหลังผลก็ยังหลายขึ้นหลาย
เหมือนมีเนี่ยเนาะ
มันลมบ่อ่ะ จ้ะเพียงหัวเข่าบ่ เครื่องแข็ง เออ
63 63
63
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยว
ครับพี่น้อง
สี่ขันคือเก่า
FC แม่ต้อยนะครับ ก็ฝากช่องอำพร YouTube ดูแลนะแม่นะครับเด้อ
<laughs>
ฝากได้แม่ต้อยน้ำแน่
ฝากติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องอำพร YouTube นะครับ ซึ่งเป็นช่องใหม่
ค่ะ
ฝาก FC ของแม่ต้อยน้ำแน่ครับ
สิได้เบิ่ง สิได้ฮู้ว่ามันได้
แม่นครับ
มันหลุบ มันขาดทุนส่ำใดเนาะ เอาเนาะ การเลี้ยงปลานี่
ครับ
ได้ส่ำใดแต่ละเที่ยว ให้อัปเดตลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆ นี่เด้อจ้าเด้อ
ครับ
ที่ตรงนี้ก็ประมาณ เฉพาะสระนี่ รวมทั้งสระนี่นะ สองงาน สองงานก็มีรายได้เดือนละหมื่น
เฉลี่ยแล้วเนาะ จ้ะ
พี่น้องได้เบิ่งคลิปก่อนนะครับ ที่แม่ต้อยมาถ่าย
จ้า
ผมก็รับโทรศัพท์จาก FC แม่ต้อยหลายสายอยู่ครับ
จ้า
ที่เพิ่นโทรเข้ามา
เออ
จากสาย จาก FC แม่ต้อย
เออ
โทรมาสอบถามเรื่องปลา
จ้า
ครับช่องอำพร YouTube นะครับ
จ้า
จะให้คำตอบเพิ่นไปเท่าที่สิให้ได้นะครับ
จ้า
38 จ้ะ 38 เหลือ 36 อ่ะ
36
38 เหลือ 36 36 เป็น 99 99
โอ้ เท่าไหร่เลย เหลือห้า
99 เหลือห้า
มีแต่คนถามว่าอยากได้พันธุ์ปลานะ ก็บอกว่าให้โทรหาเนาะ ก็ให้เอาช่องอัมพร
เนี่ย
YouTube เพิ่นแนะนำจ้ะพี่น้อง
ครับ ครับพี่น้องครับ ผู้ที่ได้ชมคลิป และก็ติดตาม YouTube ช่องอัมพร YouTube และก็ช่องแม่ต้อย นะครับ ถ้าสนใจเรื่องการเลี้ยงปลา อยาก
<laughs>
สอบถามนะครับ ก็โทรมาได้ที่ เบอร์โทร 0833724737 นะครับ
จ้ะ
หรือติดตามทาง เฟซบุ๊กกะ อัมพรคำผง
เมื่อยเลยพี่น้อง
แล้วก็ช่องอัมพร
อ้าวก่อนเมื่อย
YouTube กะ
จ้ะ
ติดตามได้ครับ
จ้า ลากปลาขึ้นเทื่อละ30 กิโลเบิดพลังแล้ว
เหลืออีกสองเจ้านะครับ
บ่
แมน
นี่คือเจ้าพี่สมยศเอาจักร้อยประมาณ
ตัวนี้ 100 โลครับ
ว่า100 โล
แต่ส่วนที่เหลือก็อีกประมาณ100 กว่าโลหรือ100นี่ละ
จ้า
แต่ยังโทนขามาครับ
จ้า
แต่ยังอีก สองเจ้า แต่เมื่อนี้ครับใจเย็น
เมื่อยแน่แป๊บเดียวเนาะเอาเนาะ
5 โล
ๆ
5 โล
หาโล
เอออีหาโลก็พอ
ไม่อยากตักหลายนะครับ พอเยอะ
บาดนี้ก็เอาไว้ค่าอ้วนจังสี่บ่อา
แมนรอพวกไม่ขาเขามาอีก
จ้า
หลากทีเดียวนะครับ
โอ้ออกมาแล้ว
ไอ้ยะ10 โลนะหนู
10 โลละ ไม่แข็งไหม
เฮาต้องงดอาหารก่อนบ่ก่อนเฮาสิล้างนี่
ครับงดอาหารแล้วก็ ลดน้ำนะครับ
เอาอร่อยพอดีบ่า
ลดน้ำ
รู้จังไหน เติมอีกบ่
เอา
110เลยนะ
น้ำลูกน้ำลูก
อ่ะไป
เมื่อกี้เหลืออยู่ 5
เหลืออยู่5
ก็10 15อีกมันเป็น
15ก็หักก็ อ้าว
เอาเข่งหักเข่งก็เหลือหา
หักเข่งก็เหลือ15ไงก็เกิน10เป็น110ไง
เออเนียน
เอา
ถูกต้อง
ถูกต้อง <laughs> งงแล้ว
บ่เก่งคณิตปานใด
<laughs> พี่สมยศแล้วเป๊ะๆอยู่ดอก
แล้วเป๊ะเป๊ะ
ครบเนาะ105 กิโล110 กิโล
โอเค
เฮ็ดเสริมๆไปเนาะอาเนาะ
สรุปแล้ว 110 กิโล
จ้ะ
เอาครับ
เติมไป
จ้ะแต่ว่าทุนก็ใช้หลายเติบอยู่เนาะ กลัวปลาเฮาสิออก
เนี่ย น้ำบ่ได้ขึ้นไหวเว้ยบ่น้ำใส่โอไหว เดี๋ยวจะปิดสวิตช์บ่เท่าหัน
เป็นสวิต
บ่ได้เปิดน้ำมันเอาใส่กะละมังไว้น้ำในล้างมือ
อ่อนคนที่
เอากะละมังมาพี่เอา กะละมังมาพี่มาใส่น้ำไหมพี่
เอาออกมาแล้วนะ
จ้ะ เออ เอาปลาขึ้นครบ 100 กิโลบ่พี่สมยศ
100 กิโลจ้ะ
จ่ายเงินสดเลย
110 โล 7,700 อานับนะครับ
7,700 หมานๆ ค่ะ
หมานๆ ครับ
เจ้าแรก 7,700
วันนี้เปิดงาน 100 โลนะครับ
จ้ะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
7,700
โอเค
ครับ
700 นะครับ
จ้ะ
ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนและก็ดูแลกัน
ครับ
ไปนำกันเรื่อยๆ นะครับ ต้องดูแลรักษาอาชีพด้วยกัน
ครับ
ไปนำกันตลอดนะครับเนาะมื้อนี้ผมอำพร
ครับ
YouTube นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าผ่านช่องแม่ต้อยนะครับ
ครับ
จ้ะ
ที่เขายืนยันว่าเขาดูแลกันนะครับ
ครับครับ
จ้ะ
ขอบคุณหลายครับ
ครับ
จ้ะ ขอบคุณพี่สมยศนำค่ะ
ครับ
ขายดีๆ นะคะพี่
ครับ ครับ
จ้า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า